ลุงสมชายสบายดี พอเพียง
ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองทำสะอาดสดใหม่ บางกล่องมีเฮโรอีนยัดไส้คงหวงของสัตว์ไทยส่งออกไปไกลยังต่างแดน
ครับก็กลับมาสู่รายการลุงสมชายสบายดีกันในช่วงสุดท้ายนะครับยังอยู่กับผมนะฮะดีเจสุนโฮกับคุณลุงสมชายคลายกังวลนะครับคุณลุงครับเมื่อตอนช่วงที่แล้วเนี่ยนะฮะคุยกันทิ้งท้ายไว้เกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็มีหลายๆฝ่ายที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาก็บอกว่าอยากจะให้มีการลงประชามติมีการทำประชามติกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเพื่อไทยประชาธิปัตย์หรือแม้แต่กระทั่งนักวิชาการแล้วก็อาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะฮะที่เขาก็ออกมาพูดเนี่ยนะฮะผมอยากจะถามคุณลุงสมชายหน่อยว่าโดยความเห็นส่วนตัวของคุณลุงสมชายเนี่ยลุงสมชายคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยควรจะมีการทำประชามติหรือเปล่าครับ
เออประเด็นนี้เนี่ย ครั้งนี้ฉันขอบอกนะ
ฮะ
ว่าเราจะต้องฟังความเห็นจากประชาชน
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีการลงประชามติแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดความขัดแย้ง
ฮะ
อย่างน้อยๆเนี่ยนะ เราอ้างได้ว่ามีการลงประชามติ
อืม
แล้วที่สำคัญนะ
ฮะ
ถ้าไม่ลงประชามติ เราหาเรื่องไล่ประยุทธ์ลำบาก
<laughs> แหมคุณลุงไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่เคยคิดถึงหัวของประชาชนเลยนะฮะทำไมเที่ยวนี้เนี่ยทำไมถึงถึงคิดถึงประชาชนทำไมถึงอ้างประชาชนนะมันมีอะไรหรือเปล่า
มันมีเสมอแล้วแหละ เธอจำได้ไหมไอ้สมัยที่เขามาเรียกร้อง เอ่ออะไรมเจ็ดใช่ไหม
ฮะ
นายกพระราชทานฉันก็บอกว่ามเจ็ดมันมั่ว
อืม
ยึดอำนาจสนุกกว่าเยอะ
ฮะ
คือ เรื่องพวกนี้เนี่ยนะ เขาเรียกว่าเราต้องรู้สถานการณ์
ฮะ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรามีศัตรูหลายด้าน
ฮะ
แต่ไอ้ศัตรูบางด้านเนี่ย มันไม่ค่อยมีพิษมีภัย อาการมันสงบนะ ทักษิณมันไปรออยู่ฮ่องกง
ฮะ
เราก็บอกว่าไอ้พวกที่กระด้างกระเดื่องหัวแข็งมึงไม่ต้องไป
อืม
ไอ้พวกจตุรนฉายแสงพงเทพเทพกาญจนา
ฮะ
ไอ้พวกที่แสดงความเห็นมากมายเนี่ย
อืม
ไม่มันไป
ฮะ
แล้วเราก็ให้ประยุทธ์บอกว่า ไอ้พวกที่กระด้างกระเดื่องเนี่ยต่อไปเราจะไม่เรียกว่าปรับทัศนวิสัยอีกแล้ว
อืมทัศนคติคุณลุง
เออทัศนคติ
อืม
คิดเป็นขับเครื่องบินไปได้เลยนะ
<laughs>
ไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็หมายถึงว่า ต่อไปก็จับยัดคุกเลยนะไม่ต้องพูดมาก
ฮะ แต่แต่เมื่อกี้นี้เนี่ยที่เห็นคุณลุงบอกว่าอ่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีการลงประชามติเนี่ยมันก็จะไม่มีเงื่อนไขในการที่จะหาเรื่องไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ยมันยังไงฮะอยากให้คุณลุงคุณลุงอธิบายความเรื่องนี้หน่อย
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลามีการลงประชามติ
ฮะ
มันก็เหมือนครั้งที่แล้วรัฐธรรมนูญหัวคูณสองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ก็แบ่งเป็นสองฝ่ายใช่ไหม
ครับ
ฝ่ายหนึ่งก็ธงเหลืองฝ่ายหนึ่งก็ธงเขียว
ครับ
ธงแดงว่าไปเนี่ยนะ
อืม
มันก็จะมีการจะต้องมาเกลี้ยกล่อมกัน
ฮะ
แต่ครั้งนี้มันต่างตรงที่ว่า ฝ่ายไม่เอามันเยอะ
อืม
รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
ครับ
ฝ่ายที่ร้องประชามติเนี่ยเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย มันต่างจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเรากะว่ายึดอำนาจแล้ว
อืม
เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขบางอย่างแล้วก็รีบเลือกตั้ง
ฮะ แต่บางคนเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะคุณลุงเขาบอกว่าไอ้ที่ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาออกมาตีโพยตีพายเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะก็คือสาเหตุเป็นเพราะว่าตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาสืบทอดอำนาจได้แต่ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเขียนออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เอื้อให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยสามารถขึ้นมาสืบทอดอำนาจได้เนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยก็พร้อมที่จะยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงแม้ว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยในส่วนของเรื่องของสวแล้วก็ในส่วนเรื่องของอื่นๆเนี่ยนะฮะมันจะไม่เป็นประชาธิปไตยพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมที่จะยอมรับแต่ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดช่องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกได้เนี่ยอันนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาไม่ยอมตรงนี้คุณลุงจะว่ายังไง
ไอ้เรื่องของเรื่องนะตรงนั้นเนี่ย มันก็ ดูไปแล้วมันคงจะรู้ทันแหละ
ฮะ
คือเราเล่นแบบสมัยพลเอกเปรม
อืม
คือให้คนนอกมาเป็น
ครับ
แล้วก็ไม่ยากหรอกก็คือมีการเข้าเป้า
อืม
แล้วก็มีข้อมูลใหม่
ครับ
ฉันก็จะบอกว่าเอาคนนั้นคนนี้นะ
อืม
ถ้าไม่ให้ ทหารจะยึดอำนาจ
อืม
เท่านั้นแหละ
ฮะ
สสมัน ภาษิตไทยเรียกว่ากรรมขอโทษนะกรรมขี้ดีกว่ากรรมตด
ครับ
ยังไงเลือกตั้งแล้วจะโดนปฏิวัติแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
อืม
อย่างน้อยก็ต้องขอนิดขอหน่อยก็ยังดีเอาละวะพลเอกเปรมเป็นก็ยังดีนะ
ฮะ ฮะ
แต่มาไอ้พรรคของพวกนี้มันก็ต้องมายกมือ
ครับ
พรรคที่ชนะมันก็ไม่อยากเป็น
อืม
สมัยพรรคชาติไทยพลตรีประมาณชนะก็ยังไม่ได้เป็น
ครับ
พรรคอื่นก็บอกไม่ได้ไม่ได้ก็พลเอกเปรม
อืม
ทำไมถึงพลเอกเปรม เพราะในหลวงบอกมาถ้าไม่พลเอกเปรมฐานยึดอำนาจ
ฮะ อืม
ดังนั้นมันก็ต้องเอาในลักษณะแบบนั้นไง
ครับ
คือเราเปิดช่องแต่ที่จริงอะนะ เราเขียนให้มันดูงงเล่นเราก็อ้างบอกว่าเออ ถ้าหากว่านายกไม่ใช่สสต้องใช้เสียงสองในสามใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราเขียนบอกว่า แล้วถ้าไม่มีใครได้เป็นก็เอาคนคะแนนเสียงมาก
อืม
ไปมาก็คือ ขู่มันนั่นแหละว่าจะยึดอำนาจ
ฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็ดูแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
ไม่ใช่แค่การตั้งรัฐบาลนะเธออย่าลืม
อืม
เรามีทีเด็ดอีกเยอะ
ครับ
เรามีสววิสมาชิกจากการสรรหา
อืม
เรามีศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
มีสมัชชาคุณธรรมสารพัดเนี่ยนะปปชสตงเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นคนของท่านทั้งหมดเลย
ครับ
ถึงแม้ว่ามันตั้งรัฐบาลได้มันก็จะอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
แล้วมีศาลที่วินิจฉัยเรื่อง นโยบายรัฐด้วย
ฮะ
ใช่ไหม คือมีศาลเขาเรียกว่าศาลการคลัง
อืม
ใช้เงินมากสร้างรถไฟเราตัดสินติดคุกไปเลยก็ได้นะ
ครับ
เรามีศาลเพิ่มเข้าไปอีก
อืม
มีสารพัดองค์กรอิสระมากมายเอาไว้สกัดกั้นและลงโทษ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็รู้มันเห็นก็รู้แล้วว่า ถึงชนะไปก็ทำอะไรไม่ได้
อ่า
ถึงชนะไปก็ต้องมีชนะติดหลังโดนล้มบรรยากาศเพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลยนะ
ครับ
ให้ท่านแต่งตั้งนายกมาดีกว่ายกเลิกทางไปพลเอกเปรม
อืม
พลเอกเปรมเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าเป็นอยู่แปดปีไม่ต้องลงเลือกตั้ง
ครับ
ใครๆก็ได้เป็น
อืม
พอเราเห็นว่าพลเอกเปรมมันอยู่นานเกินไป
ฮะ
เราให้นักวิชาการเก้าสิบเก้าคนลงชื่อไล่มันออก
<laughs>
ซึ่งก็พวกเรานั่นแหละทั้งไอ้คึกฤทธิ์ใครต่อใครชัยนันท์สงวนฤทธิ์
อ่า อืม
เจิมศักดิ์ปิ่นทองลงชื่อไล่พลเอกเปรม
ครับ
ถึงเวลาเราที่จะปลดเราก็หาเรื่องไล่มันออก
อืม
ตอนนี้เนี่ย ที่น่ากลัวก็คือว่า มันไม่ใช่แค่ตรงนั้น
อืม
เรามองทะลุเลยนะถ้าเป็นเซียนสนุกเรามองข้ามช็อต
ครับ
เรามองเรื่องอำนาจต่างหาก
อืม
มีลักษณะที่ว่ามันกำลังจะสร้างรุ่นใหม่ขึ้นมา
ฮะ
เป็นรุ่นประยุทธ์เนี่ยมันกำลังจะสร้างเครือข่ายขึ้นมาใหม่
อืม
ทับซ้อนกับเรา
ครับ
เราห้ามสร้างเครือข่ายใดๆทั้งสิ้น
อืม
มีแต่เครือข่ายเรา
ฮะ
เราบอกให้ยึดอำนาจก็ยึดบอกให้ลงต้องลงนะ
ฮะ แม้แต่แต่พลเอกประยุทธ์เองเขาก็เป็นเครือข่ายของคุณลุงสมชายอยู่แล้วไม่ใช่นะฮะก็เป็นทหารที่มาจากสายบูรพาพยัคฆ์
มันก็ทำมันเครือข่ายนั่นแหละ
ฮะ
เขาเรียกว่ามันจะตั้งตัวเป็นเท่าแก่ตัวเอง
อืม
มา
ฮะ
หรือเป็นลูกน้องแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้นะ มันก็รู้แล้วว่า ยึดอำนาจมาอย่างลูกพี่มันสนธิบุญยรัตกลินเนี่ย
ครับ
ยึดอำนาจเสร็จไปลงสส มีสสอยู่คนเดียวหรือกี่คน
อืม
ไม่มีสภาพเลย
ฮะ
แล้วก็มารับสารภาพว่าถูกหลอกให้ปฏิวัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็รู้แล้วว่าครั้งนี้นะ มัน จะต้องได้เต็มที่
อืม
และจะต้องลงอย่างสง่างาม
ฮะ
คือคนเรามันชักหมากนะพูดง่ายๆชักสนุกนะ
<laughs> ฮะ
มีอำนาจชักสนุกเว้ยชักนู่นชักนี่นะ
อ่า
แล้วเขาเรียกว่าบ้าอำนาจ
ครับ
ดูลักษณะมันก็รู้
ฮะ
มันออกลักษณะบ้าอำนาจ
อ่า
ไอ้คนแบบนี้นะ คนโง่แต่กล้าหน้าด้านน่ากลัวนะ
ครับ
ไอ้คนฉลาดแล้วรอบคอบแล้วเพิ่งกลัวอย่างทักษิณมันรอบคอบให้มันรอบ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 วนอยู่นั่นแหละ
อืม <laughs>
ไอ้คนโง่ทื่อๆเนี่ยนะ
ฮะ
อันนี้น่ากลัว
แต่คุณทักษิณรอบครอบจนรอบโลกแล้วนะตอนนี้
เออมันรอบโลกไอ้นี่มันไม่รอบคอบ
ฮะ
คือมันที่จะทำมันก็ทำอยู่ๆมันก็คิดบัญญัติสิบสองประการคือความสุข
อืม ครับ
แล้วแม่งร้องเป็นเพลงท่องทุกโรงเรียนคิดดูนะ
<laughs>
ไอ้นี่นะฉันแค้นตรงนี้แหละไอ้สิบสองประการเนี่ยนะ
อืม ครับ
ไปท่องได้ยังไงของฉันไม่มีใครท่องเลยของมันมีคนท่องนะ
<laughs> อ่า
เป็นตุเป็นตะ
ไอ้ในสิบสองประการนั้นเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของท่องให้เด็กท่องในเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์นะตรงนี้คุณลุงยังไม่พอใจอีกเหรอ
ไอ้นี่ตัวเสีย
ยังไงฮะ
สมัยก่อนเขาเรียกว่าชูขึ้นมาให้พัง
อืม
มันยกยอปอปั้นนะ
ฮะ
มันทำอะไรมันอ้างฉันประชาชนมันก็ด่าฉัน
อืม
ฉันก็อ้างมันประชาชนที่ด่ามัน
ฮะ
ต่างคนต่างโยน
อืม
มันก็โยนมันอ้างจงรักภักดีจงรักภักดีทำเพื่อในหลวง
ฮะ
คนมันก็มองมาที่ฉันเนี่ย
อืม
ฉันก็บอกว่าไม่เกี่ยวเว้ยใช้มสี่สี่มึงเป็นคนทำ
<laughs> กูไม่รู้กูป่วย
มันอ้างว่ามันได้รับโปรดเกล้า
ฮะ
ตอนนี้ก็คือว่า ต้องลงจากหลังเสือแล้วเพราะเศรษฐกิจมันพัง
อืม ฮะ
มันพังที่ผายวายป่วงทีนี้ใครจะรับผิดชอบล่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ต้องหาตัวรับผิดชอบเวลาสถานการณ์เข้าได้เข้าเข็นนะคุณไม่อยู่
อืม
เธอจำได้ไหมสมัยสิบสี่ตุลาเนี่ยนะ
ครับ
ตอนแรกเราเชียร์ถนอม
อืม
ด่านักศึกษาบอกไอ้พวกนี้นะ มันใช้ตีนไม่ใช้หัว
ฮะ
ด่าไปด่ามา พอถนอมชักไปไม่รอดนะยิงกันชิบหายเลย
อืม
เราเอาถนอมมารับบาป
ฮะ
ไอ้ถนอมเป็นสาธารณราชมึงขึ้นเครื่องบินยิงประชาชน
อืม
มันลงขึ้นเครื่องบิน
ฮะ
เหมือนกับไอ้รสช
สุจินดาคาประยูร
ตอนแรกเราเชียร์สุจินดา
ครับ
เราด่าจำลองไอ้จำลองปิดถนน
อืม
ให้จอสอร้อยของปีมาลาคุณด่า
ฮะ
พระเทพยังต้องเปลี่ยนเส้นทางใช่ไหมเพื่อด่าจำลอง
อืม ฮะ
แต่พอเป็นมาปุ๊บเนี่ยนะไอ้สุจินดาที่จะแข็ง
อืม
เราก็ให้ชวลิต ให้จำลอง ไปก่อการ
ฮะ
ให้มัน เรียกว่าปัดปูขึ้นมา
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราก็หลอกเราคุย
ฮะ
เอามันออก ขอให้มันออก
ฮะ
สถานการณ์มันเปลี่ยนคือตอนนี้เขาไม่เอาประยุทธ์แล้วอะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วมันก็ต้องออกดิ
ครับ
โยนบาปให้มันก็แบบถนอมประภาสเดี๋ยวกูเรียกมันกลับมา
แล้วดูลักษณะแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ไม่น่าจะออกนะคุณลุง
เราขอมันดีๆบอกไอ้ประยุทธ์ กูบอกกับมึงนะ ว่าให้ออก มันบอกว่ามึงให้ป้าสมจิตมาบอกสิ
<laughs>
ขอโทษนะไอ้เหี้ยนี่มันกวนตีนจริงๆนะ
ทำไมฮะ
มึงก็รู้ว่าป้าสมจิตปากแดงตอนนี้มันพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
ไอ้ประยุทธ์บอกว่า ก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นคนแต่งตั้งผม
ฮะ
ก็ให้ท่านมาบอกผมเองสิครับ
อืม
ให้เปรมมาบอกได้ไงเปรมเป็นใครกูไม่รู้จัก
ฮะ
เปรมเป็นตุ๊ดกูรู้อย่างเดียว
<laughs> ฮะ
มีหน้าที่อะไร ทุกคนก็บอกว่าเปรมเป็นตัวแทนลุงสมชายนะ
อืม
ใครบอก มึงพูดเองก็เปล่ากูรู้ยังไง
อืม
ถามอีก
ฮะ
แล้วฉันจะบอกมันจะโทรไปบอกมันก็ ฉันก็พูดไม่รู้เรื่องอะตอนนี้นะ
ฮะ
มันบอกว่าอย่างนี้ ให้เขียนออกโทรทัศน์เลย
อืม
ก็บอกได้ยังไง
เอ๊ะคุณลุงผมถามนิดนึงว่าตัวของพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่ได้ขึ้นมาเป็นผบทบเองเนี่ยไม่ใช่การเกื้อหนุนของพลเอกเปรมนะฮะแต่ว่าตัวของพลเอกประยุทธ์ที่ขึ้นมาเป็นผบทบได้เนี่ยการเกื้อหนุนเนี่ยเป็นการเกื้อหนุนโดยพระราชินีที่เกื้อหนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยให้ขึ้นมาเป็นผบทบได้
ตอนนั้นอย่างนี้นะ
ฮะ
คือทุกคนก็รู้ว่า ฉันเนี่ยให้เปรมกับให้ป้าสมจิต
อืม
ทีนี้ป้าสมจิตมีภาษีดีกว่า
ครับ
เพราะเป็นถึงพระราชินีนาถ
อืม
พระราชินีนาถก็คือว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปนะเขาสำเร็จราชการแทนฉันได้
ฮะ
เพราะเขาเคยเป็นเป็นสำเร็จราชการ
อืม
ทีนี้ ไอ้ลักษณะตรงนี้เนี่ยนะ มันพอดีเกิดช่องว่าง
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย ฉันยังพอสั่งได้ทีนี้มัน double
ฮะ
มันช่วยสองต่อ
อืม
คือฉันเองก็แย่
ครับ
แล้วป้าแกก็หมดสภาพ
อืม
ปัญหาคือตอนนี้นี่นะ ต่างประเทศเขาไม่เอาเรา
ครับ
แล้วที่น่ากลัวคือว่าตอนเนี้ย สภาพฉันไม่ดี
อืม
สภาพฉันไม่ดีปุ๊บนะไอ้ประยุทธ์มันใช้ความปั่นป่วนตรงเนี้ย
ฮะ
อย่าลืมนะไอ้ตอนที่เราตั้งรู้จักจิ๋วไทยเนี่ยแหละ
อืม
สภาพมันปั่นป่วนวุ่นวาย
ฮะ
ปั่นป่วนวุ่นวายแล้วบัลลังก์มันว่าง
ฮะ
มันบอกว่าจะมาสั่งอะไร
อืม
ผู้หญิงผู้ชายเป็นยังไม่รู้เลยการที่สิบจะมาสั่งอะไรผม
ฮะ
ใช่ไหมไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน
อืม
เดิมทีเนี่ยเราพยายามให้ทหารมันแตกกันเป็นพวก
ฮะ
เรามีแม่ทัพก็มีทัพน้อยทัพใหญ่ฮะให้มันขัดกัน
อืม ฮะ
เรามีวงเทวันก็มีบูรพาพยัคฆ์
อืม
ให้มันขัดกัน เราวางไว้ว่า ไอ้ สนไอ้ไอ้ประยุทธ์มันอยู่บุรพาพยัคฆ์
ฮะ
วงเทวันเป็นผบทบ
อืม
ปรากฏว่ามันมาตั้งเทวันด้วย
ฮะ
มันทำแบบธรรมชโยอ่ะ
ก็คือแสดงว่า
คือมาลาเวียนพวกมันหมดเลย
อ่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่ขึ้นมาเป็นผบทบได้แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้ที่ยึดอำนาจแล้วก็เป็นคสชได้เนี่ยคือคือคือไอ้คำถามเมื่อกี้เนี่ยที่ผมถามคุณลุงเนี่ยนะคือผมถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่ขึ้นมาเป็นผบทบได้เนี่ยเป็นเพราะว่าราชินีหนุนหรือว่าพลเอกเปรมเนี่ยหนุนนะฮะ
ตรงนั้นน่ะเหรอ
ฮะ
คือ มันอย่างนี้นะ ตอนที่เราไปสั่งจัดการเนี่ย
อืม
เราก็กลัวว่าทหารมันจะไม่กล้าทำเพราะว่าเราเพิ่งทำไปใช่ไหม
ครับ อืม
ทีนี้ไอ้ช่วงนั้นเนี่ย ช่วงที่ว่า เราสั่งจัดการก็เลยให้
ฮะ
ราชินี กับทอมไปสั่ง
อืม ฮะ
ไปสั่งแล้วก็ไปรับปากว่าจะปูนบำเหน็จรางวัลให้
อืม
เพราะฉะนั้น
สั่งอะไรฮะ
สั่งจัดการทุกแสดงอะไร
อ๋อก็คือสั่งฆ่าประชาชนตอนปีห้าสาม
ไม่ได้ฆ่า
<laughs> ไม่ได้ฆ่าแต่ประชาชนตายนะคุณลุง
คือสั่ง สั่งขุดรากถอนโคน
อ๋อ ฮะฮะฮะ
เราสั่งขุดรากถอนโคนทีนี้เนี่ย สั่งไปแล้วเนี่ย เราก็มีข้อตกลง
อืม
ข้อตกลงก็คือว่า เราจะปูนบำเหน็จรางวัลให้
ครับ
แล้วเราก็ทำตามนั้นเพราะฉะนั้นทุกคน
อืม
ถ้าไอ้ลุงก้าวมันไม่ตายนะตอนนี้มันก็เป็นใหญ่มากเลย
ฮะ
ก็อาจจะเป็นใกล้ๆผบทบไปแล้ว
<laughs>
บังเอิญมันโชคดีตายไปก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การแต่งตั้งเนี่ยนะ มันถือว่าคนที่พูดกับมันก็คือป้าสมจิตไม่ใช่เปรม
อ๋อ
เปรมไม่ได้เป็นคนสั่ง
ฮะ
จัดการนะ
ฮะ
ป้ากับทอมเป็นคนสั่ง
ก็แสดงว่าที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยขึ้นมามีอำนาจได้จนถึงระดับที่เรียกว่ามีอำนาจได้ถึงจนจุดสูงสุดเนี่ยที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าคสชแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนที่มีส่วนในการที่จะ ที่ที่เรียกว่ามีส่วนที่เป็นบุญเป็นคุณกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นสมเด็จพระราชินีถูกไหมฮะ
บูรพาพยัคฆ์มันแปลว่าอะไรเธอรู้ไหม
แปลว่าอะไรฮะ
บูรพาคือตะวันออก
อ่า
คือจังหวัดชลบุรี
ครับ
มันมีค่ายทหาร
อืม
ลาบยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ผู้บังคับบัญชาคือ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์
อืม
นะเธอก็พอจะรู้นะ
ฮะ <laughs>
ตั้งแต่สมัยไอ้ณรงค์เดชแล้ว
ครับ
นะมันเป็นกฎก่อกำเนิด
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ ตามหลักคนเขาเข้าใจว่าฉันเนี่ยเป็นจอมทัพ
ครับ
เป็นคนสั่ง
อืม
แต่ว่าป้าสมจิตเขาเด็ดขาด
ฮะ
ป้าสมจิตเขาถือว่า เขาทำเต็มที่เขาลุย
อ่า ครับ
เขาบอกพระเจ้าอยู่ไม่ต้องฉันลุยเอง
อืม
มันจะจัดการทุกอย่างรวมทั้งมันจะเอาลูกชาย นั่งรัชกาลที่สิบ
ฮะ
เอาหลานมันมาเป็นราชินี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเขาทำงานได้แล้วเขาเด็ดขาดพอ
ฮะ
ป้าสมจิตเขาคิดว่าเขาเป็นสุริโยไทยกับชาติมาเกิด
อืม
จะใส่ช้างใส่ม้าไปสู้ เขายอมทำทุกอย่างนะ
<laughs> ครับ
ฉันบอก ไอ้ป้ามึงว่างๆเอาเงินมาให้เยโบ
อืม
มันก็ไปนะ
ฮะ
มันลุยทุกอย่างมันลุยทุกเรื่องเลย
อืม
ตรงไปตรงมา
ฮะ
แล้วมันเด็ดขาดมาก เพราะฉะนั้นทหารเชื่อมัน
อืม
ส่วนฉันเนี่ย บอกว่า มันบอกกับฉันว่า เออสมชายมึงอยู่เฉย
ครับ
นะมึงทำตัวเฉยๆทำเป็นกูไม่รู้กูป่วย
อืม
เดี๋ยวกูทำเองนะ
ฮะ
คือชิ่งกันไปชิ่งกันมา
ฮะ
ฉันจะเป็นตัวหลอกคืออยู่ทำเป็นไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วก็ไปพูดข้างนอกบอกว่า ป้าสมจิตเป็นคนทำเอง
ครับ
ไอ้เปรมทำเอง
อืม
ไอ้เปรมเป็นลูกป้า ตอนนี้ป้าสำนึกผิดแล้วนะน้องนี่นะ
ฮะ
ให้มันโบยกันไปโบยกันมา
อืม
เพราะว่าถ้าฉันยังอยู่ทุกคนอยู่หมด
ฮะ
ป้ามันบอกนี่บอกว่า ลุงสมชายถ้ามึงยังอยู่นะทุกคนอยู่กันหมดทั้งครอบครัวแต่ถ้ามึงพังชิบหายกันหมด
ฮะ ฮะทีนี้คุณลุงผมถามนิดนึงไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่ามันมีไอ้เรื่องศึกชิงบัลลังก์อะไรต่างๆพี่แย่งชิงกับน้องน้องแย่งชิงกับพี่แต่ถามว่า <coughs> พอหลังจากที่คุณลุงสมชายเนี่ยออกมาดูแม่น้ำเจ้าพระยาสองครั้งเนี่ยดูลักษณะเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องศึกศึกชิงบัลลังก์อะไรต่างๆมันไม่น่าจะมีแล้วนะฮะจริงๆแล้วมันมีหรือไม่มีครับคุณลุง
ฉันถามเธอนะ
อืม
ใครนั่งบัลลังก์
คุณลุง
แล้วมึงจะมาชิงอะไรกับกู นะ
<laughs> อ่า
รู้ว่าใครเป็นใคร
ฮะ
ฉันเนี่ยได้มาไม่ง่ายๆที่จับฉลากได้นะเว้ย
อืม
ถ้าไม่เยี่ยมพอไม่ยิงประการที่แปดไม่ได้เป็นหรอก
ไอ้ที่ที่ที่เขาบอกว่าคุณลุงเนี่ยเตรียมที่จะสละราชสมบัติหรือว่าเตรียมที่จะสวรรคตเนี่ยเพื่อที่จะ ยกบัลลังก์ให้กับลูกคนใดคนหนึ่งเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เลยนะฮะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยคือตรงนี้มันมีจริงหรือเปล่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะ
ฉันถามเธอนะ
อืม
ยกแล้วมันได้อะไรวะ
ครับ
ก็กูหาของกูมายกให้มันทำไม
<laughs>
ยกให้มันก็ชิบหายหมดสิ
ฮะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วมันอยากได้มันก็ไม่อยากได้
ครับ
ไปเรียกมันมาถามไม่มีใครอยากได้หรอก
อืม
มันบอกว่าพ่อพ่อทำเก่งพ่อดีอยู่แล้วพ่อใครๆก็รู้จักพ่อ
ครับ
หนูไม่มีใครรู้จักหรอก
อ่า
ไอ้นั่นก็บอกว่าผมก็เอาแต่เที่ยวคนเขาดูแล้วไม่ได้เรื่องเป็นเพย์บอย
ฮะ อืม
ไอ้ทอมก็หนูก็เป็นผู้หญิงนะ
ฮะ
ไม่สง่างามตรงไหนเลยไม่เท่สู้พ่อไม่ได้
อืม ฮะ
พ่อเป็นเธอ
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
ไอ้เรื่องชิงเชิงนี่นะ ฟังมาจากใครวะนะฉันก็งงนะแต่ฉันก็ชอบนะ
<laughs> ฮะ
ให้แม่งเขาลุกเข้าป่ากันไป
<laughs>
เออมึงรอไอ้ลูกชายกูแยกกับลูกสาวกูหรือยอรอกูตายนะ
ฮะ
ขอโทษนะ กูให้เวลามึงอย่างน้อยๆอีกสิบยี่สิบปีนะกูไม่ตายหรอก
อืม
แล้วลูกกูจะไม่ชิงกัน
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ
เพราะฉันคือเบอร์หนึ่ง
อืม
และไม่มีเบอร์สองนะเธอต้องเข้าใจนะไม่มีเบอร์สอง
แล้ว แล้วถ้าหากว่าคุณลุงเสียชีวิตไปคุณลุงสวรรคตไปคุณลุงจะเตรียมที่จะยกราชสมบัติให้ใครอ่ะ
จะไปยกจะไปเสียทำไมล่ะ
อ่า
ถ้าไม่เสียก็ไม่ต้องยก
แล้วถ้าเกิดคุณลุงตายไปคุณลุงจะห้ามความตายได้เหรอ
เธอเธอ เธออ่านมหาชนกไอ้เวอร์ชันใหม่ไหม
ฮะ
มหาชนกเวอร์ชันเก่าเขาเขาแก่เขาบวชใช่ไหมเขาแก่เขาสละราช
อืม ฮะ อ่า
มหาชนกเวอร์ชันใหม่นี่นะ
ครับ
ไปเห็นต้นมะม่วงมันลงมันลอยนะ
อืม
เอาเครนเอาอะไรไปดามเอาเลยเอาซีแพค
ฮะ
ไปดามมันไว้นะ
อืม
เพราะว่าภารกิจฉันยังไม่เสร็จ
ฮะ
รอให้ภารกิจฉันเสร็จก่อนถึงจะสละราชสมบัติ
ก็คือคุณลุงเตรียมที่จะตายคาบัลลังก์ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่
ยังไงฮะ
ฉันเตรียมที่จะไม่ตาย
<laughs>
ฉันไม่มีทางตาย
คุณลุงมั่นใจได้ยังไงว่าคุณลุงไม่มีทางตาย
ฉันเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลกนะ
อืม
เธอยังไม่รู้อีกอย่าง
ครับ
ฉันจะเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ตลอดไป เออเธอคอยดูนะ
<laughs> ฮะ
เธออยู่ให้ถึงอีกห้าสิบปี
<laughs> คุณลุงจะอยู่ถึงเหรอ
ถึงไม่ถึงก็ลองดู
ปีนี้คุณลุงจะเก้าสิบแล้วนะฮะ
ฉันบอกนะวิทยาการสมัยนี้นะเธอ ยังรู้น้อยมาก
อืม
สมัยนี้ เรามีสเต็มเซลล์
ฮะ
เรามีนาโน
อืม
เรามีสารพัดนะ
ฮะ
ขนาดเสื้อผ้ายังไม่เปียกเลยเธอเคยเห็นไหมล่ะฮะ
อืม ครับ
ไอ้คนยังไม่ตายมันทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ฮะ
ทุกอย่างทำได้หมด
อืม
แล้วฉันบอกนะ ไม่ใช่ว่าฉันอยากที่จะอยู่นะ
ครับ
แต่ฉันต้องอยู่เพื่อความมั่นคงของสถาบัน
ฮะ
ไม่ใช่สถาบันกษัตริย์นะ แต่มันคือสถาบันภูมิพล
สถาบันอะไรครับ <laughs> โอเคครับคุณลุงเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเอาไว้ไปคุยกันต่อที่สัปดาห์หน้านะฮะก่อนที่จะล่ำลาพี่น้องท่านผู้ฟังกันไปนะครับเดี๋ยวคุณลุงสมชายมีอะไรจะฝากกับพี่น้องประชาชนครับ
ก็เอออยากจะฝากให้ทุกคนเข้าใจนะ มีอะไรก็ฟังรายการนี้
ฮะ
ฉันยินดีตอบทุกคำถาม
ครับ
ถึงไม่ถามกูก็จะตอบ จะเล่าให้ฟังหมดเลย
<laughs> อืม
เราจะได้มีความเชื่อมั่น
ฮะ
ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในลุงสมชาย
อืม
จำไว้ลุงสมชายจะไม่มีวันตาย ถึงแม้ตายก็จะไม่ยอมตาย
<laughs> โอเคครับเวลาหมดหมดเวลาครับพบกันใหม่นะฮะสัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ลุงสมชายสำบายดี
สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนสัตว์มั่งคั่งมั่นคงแต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสัตว์ไทยไปไกลถึงสเปน